ฝันเห็นโคมไฟนะครับ มีคำทำนายฝันว่า ดังนี้นะครับเขาบอกว่าชีวิตของคุณนะครับกำลังจะรุ่งโรจน์ทางด้าน การเงินการงานความรักสุขภาพและครอบครัวนะครับ แต่กระนั้นความสุขมักจะอยู่ได้ไม่นานแล้วสัจธรรมนะครับจะทำให้รู้ว่าโลกนี้นะครับไม่มีสิ่งใดแน่นอนนะครับสัจจะอันเป็นอนิจจังนั้นมีคุณค่าควรทำนะครับส่วนเลขมงคลในคำทำนายฝันก็คือเลขห้าเก้าสามครับแล้วเลขสองสองหนึ่งครับแล้วก็เลขหนึ่งสี่หนึ่งครับแล้วเลขแปดสองครับก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับและใครเข้าไปคลิปนี้ก็เลยกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์จิระไปก่อนหมอดูมิทิฟนี่ สวัสดีครับ